ท่านผู้ชมครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับหลังจากที่มีเพจในโซเชียลมีเดียครับเขาบอกว่าในพื้นที่ที่ไม่ระบุเขตแดนที่ชัดเจนหรือ No Man's Land เนี่ยมีการกระทำความผิดหลายเรื่องในพื้นที่ดังกล่าวครับทั้งการลักลอบซื้อขายอาวุธอย่างเสรีการแผ้วถางป่านะครับแล้วก็การค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาครับ เป็นภาพการโชว์อาวุธนะครับปืนหลายชนิดแล้วก็อาวุธสงครามครับถูกสะท้อนจาก เพจ Facebook ฐานชุมพรครับอ้างว่าบริเวณชายแดนด้านอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเป็นเขตอิทธิพลของกองกำลังติดอาวุธกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่นี่ซื้อขายอาวุธสงครามกันอย่างเสรีครับและข้อมูลนี้ยังถูกเผยแพร่ต่อกันจำนวนมากนะครับ ทีมข่าว ThaiPBS สอบถามไปยังกอรมนภาคสี่ครับให้ข้อมูลว่าการตรวจสอบภาพดังกล่าวเกิดขึ้นหลังทหารกลุ่ม เค พี แอล เอ นายหนึ่งซึ่งแยกตัวมาจากทหารกะเหรี่ยงกลุ่ม เค เอ็น ยู ซึ่งมีบัตรประชาชนคนไทยนะครับเข้าไปร้องเรียนต่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินครับอ้างว่าพบพฤติกรรมขบวนการผิดกฎหมายตามแนวชายแดนแต่เคยร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแต่ไม่ได้รับการแก้ไขครับผู้ร้องเรียนคนนี้ยังให้ข้อมูลนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ไทยบางคนร่วมขบวนการนี้ด้วยเบื้องต้นสำนักงานตรวจแผ่นดินจึงรับเรื่องเอาไว้ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ส่งสายสืบข้ามไปยังฝั่งเมียนมาครับ
อันนี้คือรถที่จะเข้าไทย
จากนั้นใช้โดรนบินสำรวจในฝั่งเมียนมานะครับลึกเข้าไปประมาณสี่กิโลเมตรแต่โดรนสำรวจถูกยิงจนตกครับแล้วก็พบการกระทำความผิดตามแนวชายแดนจริง
เพื่อไปมาเลเซีย พื้นที่นะครับ ที่นี่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ
นอกจากนี้ยังพบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขตอุทยานเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันบริเวณรอยต่อทั้งสองประเทศนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบและเอาผิดกับขบวนการนี้ครับ